เป็นต้นไปคือตึ๊บ
งานและพลังงานเริ่มแรก ตะกี้อาจารย์พูดถึงการหางานหนู ไม่รู้จำได้ไหมอาจารย์เขียนให้หนูงานเท่ากับอะไรคะ F dot S F dot S ทีนี้ปัญหาคือการหางานอะ F dot S ต้อง cos theta เนี่ย มันต้องขนานกันมันถึงจะมีค่าถูกปะ cos 0มีค่าเป็น cos 90มีค่าเป็น0ถูกปะ cos 90มีค่าเป็น0 cos 0มีค่าเป็น1ทีนี้หนูดู สมมุติ โจทย์ถ้าสมมุติอาจารย์ใจดีมากเกินไปอ่ะมันใจดีมากเกินไปมันจะเหมือนข้อสอบเด็กมัธยมปลายเกินไปนี่ทุกวันนี้ข้อสอบหนูก็เป็นมัธยมปลายแล้วมันง่ายง่าย ไม่กล้าให้คนอื่นดูเลยมันง่ายเกิน แต่ถ้ายากกว่านี้เดี๋ยวนักศึกษาจะสอบตก หนูดูอย่างผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะลากรถอยู่มีมุมถูกไหมคะถูกไหม มีมุมนะเพราะฉะนั้นเวลาตอบนะจะต้องคูณ cos ไปด้วยนะ ข้อที่2อย่างเงี้ยนักศึกษาต้องตอบได้นะคะถ้าอาจารย์ออกแบบนี้เห็นปะ หนูเห็นไหมว่า งานกับพลังงานมีค่า เชื่อมโยงซึ่งกันและกันพลังงานจลน์มีค่าเท่าไหร่คะ1/2 mv กำลังสองซึ่ง สูตรนี้มาจากไหนเอ่ยมาจากตรงนี้ค่ะ ความเชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีงานและพลังงานงานคืออะไรคะ F dot S ถ้ามันอยู่มุม ถ้ามันมุมเดียวกันขนานกันก็คือ cos 0ไม่ใช่ cos 90เนาะอาจารย์ พูดอย่างเขียนอย่าง cos 0มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ1 1นะคะจำไว้ เท่ากับอะไรคะ delta EK delta EK คือความแตกต่างของพลังงานจลน์คือ1/2 mvF ก็คือ F สุดท้ายเท่าไหร่คะ VI กำลังสองถูกไหม ถูกไหม เออเพราะฉะนั้น โจทย์นี้นักศึกษาจะต้องทำได้นะบอกเลยเลย ทำไมผู้ชายคนนี้ต้องหัวคว่ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน น่าจะออกอะไรที่มันไม่ยากมากเพราะว่าเดี๋ยวนักศึกษาจะทำไม่ได้ อ่ะเรื่องนี้ออกแน่นอน โมเมนตัม นี่ถ้าสมมุติอาจารย์มีมวลหนึ่งอันกับอันที่สองวิ่งเข้ามาชนกัน หนูต้องมีสูตรคืออะไรคะโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัม
หลังชน
หลังชน ถูกไหม เออ ถ้ามันวิ่งติดกันไป โมเมนตัมยังอนุรักษ์นะ พลังงานอาจจะไม่อนุรักษ์ก็ได้ พลังงานไม่อนุรักษ์หมายถึงพลังงานจลน์อาจจะหายไปหรือลดลงได้ แต่โมเมนตัมมัน conserve ก็คือมันอนุรักษ์นะคะ มันอนุรักษ์ กฎอนุรักษ์ของโมเมนตัม โจทย์นะ ง่ายมากเลยนักศึกษา มีสิ่งเดียวที่ต้องระวังคือ เครื่องหมายนะคะคือเครื่องหมาย คือเครื่องหมาย เพราะว่า สมมุตินะอาจารย์ยกตัวอย่าง อันเนี้ยบังเอิญอีนี่มันหยุดนิ่ง มันเลยเป็นศูนย์ถูกไหม ถ้าอาจารย์บอกว่า M1 นะเคลื่อนที่มาทางขวาด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที M2 วิ่งเคลื่อนที่มาทางซ้ายด้วยความเร็ว 4 เมตรต่อวินาที เวลาหนูแทนค่าลงไปในสูตร หนูรู้ไหมว่าค่านี้ต้องติดลบ รู้ใช่ไหม เพราะว่าอะไรต้องติดลบ โมเมนตัมมันเป็นอะไรคะ ปริมาณเวกเตอร์ ถูกไหม อย่างมากอาจารย์ก็คงจะให้หาความเร็วก่อนชนหลังชนนะคะ แล้วก็พลังงานของมัน ถูกไหมคะ พลังงานหนูหายังไงคะ พลังงานก่อนชน หนูทำไงคะ พลังงานก่อนชน พลังงานก่อนชนคืออันนี้ ถูกไหม1/2อะไร mv 0 1กำลังสอง บวกอะไร สมมุตินะ อันนี้ อ่ะ อันนี้มีไหม ก่อนชนมีไหม ความเร็วไม่มีก็ศูนย์ไป หลังชนมีค่าเท่าไหร่ ตึ๊ด 1 2 mv กำลังสอง หาความเร็วและพลังงานหลังชนนะคะ เออ การชนในสองมิติเนี่ย ถ้าปกติอาจารย์ควรจะออกแต่ว่า ถ้าอาจารย์ออกนักศึกษาอาจจะแบบ อาจจะทำไม่ได้ สองมิติหมายถึงต้องแตกแรงนะคะ แตกโมเมนตัมเนี่ย แตกโมเมนตัมเข้าแกน x แตกโมเมนตัมเข้าแกน y อันนี้อาจารย์ไม่ออกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาทำไม่ได้ ออกง่ายๆเลย ออกข้อสอบง่ายมาก ง่ายสุดๆ อันนี้ออกแน่นอนคือสูตรนี้นะคะ สูตรนี้จำได้ไหม
อืม
การหาเหมือนเรื่องการเคลื่อนที่เชิงเส้นเลย ถูกไหม นักศึกษาต้องเลือกสูตรให้ถูกนะคะ หลังเรียนอาจารย์ให้หนูลองทำแล้ว ถูกไหม ถ้าหนูได้ทำเองหนูก็คงทำได้แหละอาจารย์ว่า มันคือการเลือกสูตรขึ้นมาสูตรหนึ่งนะคะ ที่นักศึกษา อาจารย์ไม่มีตัวอย่างเลยเหรอในนี้ ฮะ
อืม
ตัวอย่างอยู่ไหนอะ อ่ะ อันนี้มาตัวอย่าง หานักศึกษาดูตัวอย่างก่อน จงหาความเร่งเชิงมุม หนูเห็นโจทย์แบบนี้หนูรู้ต้องรู้แล้วว่ามันสั่งให้หาอะไร ค่าอะไร ตัวอักษรอะไร โอเมก้า แอลฟา เซตา
โอเมก้า
ฮะ รู้ไหม
โอเมก้า
โอเมก้าคืออะไร โอเมก้าคืออะไรเอ่ย
ความแรง
ตอบ โอเมก้าคือความเร็วเชิงมุม
อืม
ตอนนี้โจทย์สั่งให้หาความเร่งเชิงมุม หนูต้องหาอะไร แอลฟา อย่างเงี้ย ต่อให้อาจารย์บอกหนูจดเข้ามาเลย สูตรหนูก็ทำไม่ได้หรอก
ก็
ถ้าหนูไม่รู้ว่าความเร่งเชิงมุมคือแอลฟา ถูกไหม
ได้
เออ โจทย์ให้อะไรหนูดู โจทย์ให้ความเร็ว ความเร็วเนี่ย โจทย์ให้อะไรอยู่ ความเร็วเชิงมุมโจทย์ให้โอเมก้า ถูกปะ โจทย์ให้โอเมก้าหนู คำถามคือมันแกล้งหนูเข้ามาอีก มันบอกหนูว่ามันไม่ได้อยู่จำไว้ฟิสิกส์อะ การคำนวณความเร็วอะ มันต้องอยู่ในหน่วยเรเดียน ตามที่พูดไปต้นคาบ ถูกไหม หนูจะใส่มุมองศาอะไรก็ไม่ได้หรอกนะ รอบก็ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเรเดียน หนึ่งรอบ ตัวเนี้ยค่ะ RPM คือ R คือ rev คือรอบนะคะ รอบต่อนาที minute M คือนาที รอบต่อนาที ความเร็ว2รอบ200รอบต่อนาที หนูแปลงให้มันเป็นหน่วยโอเมก้าคืออะไร รอบคืออะไร200รอบมีกี่เรเดียน ติ๊กตอกเรียนกันหมดแล้ว200รอบมีกี่เรเดียนหนึ่ง200คูณ2พายหนึ่งรอบคือ2พายเรเดียน ใช่ไหม ถูกไหมหนึ่งรอบคือ2พายเรเดียน200รอบคือเท่าไหร่200คูณ2พายเรเดียน400พายต่อนาทีหนูต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอีก วินาทีถูกปะใช่ไหมโอเมก้ามีค่าหน่วยของโอเมก้าคือเรเดียนต่อวินาที โจทย์บอกหนูโอเมก้า โจทย์บอกหนูแอลโจทย์ให้หาแอลฟา เออ สูตรนี้นะ สูตรนี้นะ 040ของอาจารย์ไหนวะเนี่ยสูตร หาเหมือนความเร็วเชิงเส้นนะ แต่ว่าหนูต้องรู้อะว่ามันกำลังถามอะไรนะคะ เนี่ยหนูเห็นไหมตัวอย่างมาอีกแล้ว ความเร็วเชิงมุมมันให้เท่าไหร่คะ4เรเดียนต่อวินาที มันให้อะไรหนูโอเมก้า มันบอกหนูว่าอะไร ความเร่งเชิงมุมเท่ากับอะไรลบ1.2เรเดียนต่อวินาทีกำลังสองจงคำนวณความเร็วเชิงมุมมันสั่งให้หนูหาอะไร
ไม่ใช่
และการกระจัด หาโอเมก้าที่เท่าไหร่คะ ที่ t เท่ากับ 3 วินาที ตรงนี้มันให้โอเมก้าศูนย์ถูกไหม และให้หาการกระจัดเชิงมุม การกระจัดเชิงมุมหาอะไร เท่าไหร่ ตัวอะไร เซตาถูกเปล่าหนูต้องหาสูตรเข้าไปใส่ นี่ นี่ เห็นไหมคะ สูตรคืออะไรคะ โอเมก้าเท่ากับโอเมก้าศูนย์บวกแอลฟา t t มันสั่งให้หนูคือ t ที่เท่าไหร่สามแอลฟาให้มาไหม ให้ โอเมก้าศูนย์ให้มาไหม ให้ นี่ไงสี่แทนค่าเข้าไปนี่ ได้มาแล้วนี่ โอเมก้านี่ ต่อมามันให้หาอะไรคะ เซตามันสั่งนี่ การกระจัดเชิงมุมนี่ เซตาหนูต้องหาเข้าไปแทนนะคะ โอเมก้าศูนย์สี่อะ t สามบวกหนึ่งส่วนสองแอลฟาลบ1.2 t สามอันนี้กำลังสองเลยนะอาจารย์พิมพ์ผิดนะนี่นี่หนูจะไปเชื่อสิ่งที่อาจารย์พิมพ์นะอาจารย์พิมพ์ผิดได้นะ ไม่ได้พิมพ์ถูกตลอด เพราะมันไม่ใช่ textbook มันเป็นสิ่งที่อาจารย์พิมพ์เอง นี่นะ เรื่องนี้อาจารย์ออกแน่นอน บอกเลย โอ้ โมเมนต์ความเฉื่อย ยากก็ยาก แต่ต้องออก ออกตรงไหนดีที่มันง่าย เดี๋ยวคิดก่อน อะไรดีล่ะ โมเมนต์ความเฉื่อยแต่มันยาก ออกตรงไหนดีนะอาจารย์จะทำได้โมเมนต์ความเฉื่อยยากหมดเลยโมเมนต์ความเฉื่อยอะ ออกตรงที่ไปไหนนะโจทย์หายไปไหนอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นคนละอันหรือเปล่าไฟล์คนละไฟล์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ เออ มาออกพร้อมกับเรื่องนี้เลย torque นะคะ torque torque สูตรไม่เหมือนงานนะ torque เนี่ย สูตรมันคืออะไร R cos x ใช่ป่ะ หรือเท่ากับเท่าไหร่ F R sin theta จำได้ป่ะเพิ่งสอบไป ครั้งที่แล้วเองนะข้อสอบยังมีอยู่เลย torque คือแรงบิดนะคะ อาจารย์ต้องสั่งให้นักศึกษาหา torque นะ เออ และหนูเห็นไหม torque เนี่ยมันคือสัมพันธ์กับสูตรนี้นะคะ torque เท่ากับ I alpha torque เนี่ยเท่ากับ I alpha นะคะ และ torque เองนะคะเท่ากับ R cos F ถูกปะหรือเท่ากับ F R sin theta นะคะ ซึ่งมันเท่ากันถูกไหมเออถ้าอาจารย์สั่งให้หนูหาเนี่ย ก็อาจจะคล้ายๆโจทย์เขาสั่งแบบนี้นะคะ I เนี่ยหนูต้องรู้ถูกไหม I มันคือค่าอะไรคะโมเมนต์ความเฉื่อยซึ่งโมเมนต์ความเฉื่อยตัวเนี้ย ถ้าเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะทรงกระบอกตันใช่ไหม I มันจะมีค่าเท่ากับอะไร1ส่วน2 mr กำลังสองถูกไหมค่า I ของแต่ละวัตถุไม่เท่ากันนะคะ ในห้องแลบมันจะมีโมเมนต์ความเฉื่อยอยู่ชุดหนึ่งมันจะมีทั้งทรงกระบอกตันทรงกระบอกกลมอะไรไม่รู้เขาจะสั่งให้หาโมเมนต์ความเฉื่อยแต่ว่าอาจารย์ขอข้ามแบบนี้ไปไม่เป็นไรนะ torque นะอาจารย์ออกแน่นอนนะ torque อาจารย์พยายามหาออกเรื่องง่ายๆ เพื่อนักศึกษาจะไม่ต้องปวดหัวมากน่าจะแค่นี้แหละเอาแค่นี้พอละนะเดี๋ยวทำไม่ได้ ถ้ามากกว่านี้จะทำไม่ได้ละจำได้ไหม เอาแค่นี้เลย งานสูตรว่าอะไร F คูณ S ถ้าอาจารย์มีมุมให้ต้องแตะมุมเข้าไปนะคะสองความสัมพันธ์ระหว่างงานและพลังงานจำได้ไหม งานคืออะไร F dot S ใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่1ส่วน2 mv F กำลังสองลบ1ส่วน2 mvi กำลังสองสามโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชน สูตรนี้นักศึกษาต้องทำได้นะคะ หัดทำดูนะ m 1 v 1บวก m 2 v 2เงี้ยเออเท่ากับ m 1 v 1 f เออบวก m 2 v 2 f นะถ้าอาจารย์สั่งให้มันวิ่งมาชนกัน นักศึกษาจะต้องใช้เครื่องหมายติดลบในฝั่งที่วิ่งตรงกันข้ามกับอีกฝั่งหนึ่ง และอีกอันหนึ่งคือพลังงานก่อนชนต้องเท่ากับอะไร พลังงานหลังชน ถ้าเป็นการชนแบบยืดหยุ่น ถูกไหม หมายถึงพลังงานต้องไม่เปลี่ยนไป แต่ถ้าพลังงานลดน้อยลง มันจะเป็นการชนแบบอะไรคะ ไม่ยืดหยุ่น เช่น การชนที่ไม่ยืดหยุ่นตัวอย่างเช่นคือการชนชนกันแล้วติดกันไปเลย ชนกันนะแล้วติดกันไปเลย นี่คือการชนแบบไม่ยืดหยุ่น อะไรจะหายไป พลังงานจะหายไป ไม่เชื่อไปดูในแบบคล้ายๆบทเลย ตอนอาจารย์ควิซหนูมีข้อนี้แน่นอน ตอนนั้นจำได้ไหมไม่รู้ใครจำได้ สอนไปหมดแล้วอะเออ โมเมนตัมนะออกแน่นอนนะคะ แล้วก็พอมาถึงเรื่องความเร็วเชิงมุม ทีนี้อาจารย์เพิ่งสอนไปจำได้ไหมสูตรตะกี้โอเมก้าศูนย์ โอเมก้าเท่ากับโอเมก้าศูนย์บวกแอลฟาทีเออสูตรสี่สูตรนั้นอาจารย์ก็คงจะออกนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมาเป็นเรื่อง torque นะคะ torque ก็คืออะไร R cos F ใช่ไหม sin เซตานะคะแรงบิดเนี้ยเออมีแรงบิดเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นสูตรเป็นไซน์นะคะ แล้วก็ถ้าอีกอันหนึ่งสูตรที่ต้องใช้ก็คือ torque เท่ากับอะไรคะ I alpha นะ ซึ่งค่า I นักศึกษาก็ต้องรู้ว่ามีค่าเท่าไหร่อาจารย์ก็ให้โจทย์เข้ามาอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้จำอะไร โอเค น่าจะแค่นี้วันพุธบ่ายโมงตรงเนาะห้องนี้นะคะ โอ้ยวันนี้ไม่มีควิซอาจารย์ต้องไปแล้ว มีคำถามไหม